สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูวัตถุมงคลเข้าใหม่รอบเย็นกันนะครับก็มาเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับรายการแรกวันนี้ครับผมมีนะครับเศียรพ่อแก่นะครับฤาษีบรมครูนะครับรุ่นเนี้ยครับ เศียรพ่อแก่รุ่นเนี้ยนะครับออกในนามวัดสุทัศน์ปี 2553 นะครับสวยครับรุ่นเนี้ยครับเศียรพ่อแก่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับผสมมวลสารเก่าด้วยครับรุ่นเนี้ยครับเกจิร่วมเสกนะครับหลายคณาจารย์เลยนะครับเศียรพ่อแก่นะครับแบบนี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับเศียรพ่อแก่ครับวัดสุทัศน์ปี 2553 นะครับพี่นะองค์เนี้ยครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับองค์เนี้ยครับแล้วก็หาได้ยากแล้วนะครับรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยนะพี่นะเศียรพ่อแก่ครับ ไหว้ครูบรมครูบุรพาจารย์แบบนี้ครับสวยเลยครับ วัดสุทัศน์ด้วยนะครับพิธีใหญ่มากนะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วก็รายการต่อมานะครับวันนี้ได้ตะกรุดนะครับหลวงปู่นามปี 53 นะครับเข้ามาแบ่งปันด้วยนะครับตะกรุดดอกเนี้ยครับเป็นตะกรุดสาลิกาจานมือของหลวงปู่นามท่านนะครับมาพร้อมใบรูปถ่ายเดิมๆแบบนี้ครับจากวัดให้เลยนะครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วจานมือครับของหลวงปู่นามนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ ตะกรุดตะกั่วจานมือครับหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับเกจิชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับดอกเล็กแบบนี้ครับหายากมากนะพี่นะ ดอกเล็กแบบนี้ครับหายากมากนะครับหลวงปู่นามนะครับหลวงปู่ท่านนะครับจานอักขระได้อย่างเข้มขลังเลยครับแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ มีตอกโค้ดนามชัดเจนเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับปี 53 ครับตะกั่วจานมือของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับมาพร้อมรูปเดิมๆครับวันนี้ได้มา3ดอกนะพี่นะ ได้มา3ดอกเท่านั้นครับแบ่งให้นะครับพี่ดอกละ200 บาทเท่านั้นครับบวกบางๆให้เลยนะครับมีทั้งหมด3ดอกเท่านั้นครับหายากหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับพี่นาของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับแล้วก็รายการต่อมาหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยรวดถักปี 68 นะครับรุ่นเนี้ยครับสร้างน้อยมากครับแล้วก็หมดจากวัดไวมากนะครับหุ่นพยนต์ลวดถักนะครับสีนะพี่นะแบบเนี้ยครับ ลวดถักสีทองแบบเนี้ยครับสวยเลยครับแล้วก็จะมีอุดผงนะครับมีอุดผงมวลสารเก่าด้วยนะครับรุ่นเนี้ยครับหมดจากวัดไวมากครับแล้วก็รุ่นเนี้ยครับมีประสบการณ์มากมายเลยนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับแบ่งให้นะครับต้นละ 1,500 บาทนะพี่นะได้มา1ต้นนะครับเลี่ยมกรอบเลเซอร์แบบนี้ครับสวยๆครับพร้อมบูชาได้เลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อกวยปี 2567 ก็มีนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญกะไหล่ทอง 2K ยอดนิยมเลยนะครับหลังหนุมานเชิญธงนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญกะไหล่ทองนะครับรุ่นนี้ของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักนะพี่นะปี 67 หลังหนุมานนะครับองค์นี้ครับเลี่ยมเลเซอร์นะพี่นะพร้อมบูชาได้เลยครับเอาไป องค์ละ700 บาทเท่านั้นนะครับองค์เนี้ยครับส่วนไม่เลี่ยมเลเซอร์ครับเอาไป600 บาทพอครับแบ่งให้เลยนะครับ ไม่เลี่ยมเลเซอร์600เลี่ยมเลเซอร์700 บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับปี 2567 เหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อกวยครับรุ่นศิษย์มีหลักนะครับสุดยอดประสบการณ์ยอดนิยมเลยนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยครับจะมีทั้งหมด2แบบนะครับ หลังยันไตรนะครับกับหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้ครับ หลังยันไตรสนคมกับหลังหนุมานครับองค์นี้เอาไป600นะครับแบบเลี่ยมเลเซอร์เอาไปองค์ละ700เท่านั้นนะครับแบ่งปันให้เลยนะพี่นะช้าหมดนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับน้ำมันนะครับสังคโลกกับน้ำมันนะครับมหาชาตรีของหลวงพ่อสีดำก็มีนะครับใช้นะพี่นะรักษาโรคภัยแบบนี้ครับใช้รับประทานนะครับครั้งละ1ช้อนกาแฟนะพี่นะรุ่นนี้ครับ ก็ทางด้านครับปรับสมดุลร่างกายนะครับเป็นยาอายุวัฒนะนะพี่นะแบบนี้ครับของหลวงพ่อสีลิงดำวัดท่าซุงนะครับรุ่นนี้ครับ ก็จะมีน้ำมันสังคโลกนะแบบนี้ครับแล้วก็น้ำมันมหาชาตรีแบบนี้ครับมาพร้อมใบวิธีการใช้ด้วยนะพี่นะเอาไปคู่ละ250 บาทเท่านั้นครับวันนี้ได้มา1คู่นะพี่นะ คู่ละ250 บาทครับได้มา1คู่นะพี่นะแบ่งให้เลยนะครับได้รับทั้งหมด2ขวดนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญหลวงปู่วันนะครับ หลวงปู่วันครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะ เหรียญรุ่นเนี้ยครับเหรียญหลวงปู่วันนะครับด้านหลังครับหลังอักขระยันแบบนี้ครับเทวดาขมังเวทนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยครับ หลวงปู่วันนะพี่นะเกจิชื่อดังครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญมังกรนะพี่นะ เหรียญมังกรนะครับถ้ามองเผินๆก็คล้ายๆเหรียญเซ็งลี่ห่อของ หลวงพ่อวันเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ครับคล้ายๆกันเลยนะครับเอาไปเหรียญละ200 บาทพอครับปี61นะครับวัดโนนไทยเจริญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมจะมีเนื้อผิวไฟแบบนี้ครับพี่เหรียญนะครับ1เหรียญนะพี่นะแล้วก็เนื้อรมดำมี2เหรียญนะครับรันเลขกำกับชัดเจนทุกเหรียญครับเหรียญนี้ครับ เนื้อรมดำมันปูนะครับเหรียญที่1ครับเลข1393นะครับเลขสวยเลยครับพี่ แล้วก็ผิวลุงๆด้วยครับต่อโค้ดหลวงปู่วันชัดเจนนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งครับรันเลขนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับรันเลขนะครับ2228ครับองค์นี้ครับ เลข2228ด้วยครับเลขสวยเลยครับพี่ตอง2ด้านหน้าแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละนะครับ เหรียญละ200 บาทเท่านั้นครับแบ่งปันให้เลยนะพี่นะแล้วก็เหรียญแช่น้ำมันเสือนะครับรุ่นเนี้ยครับ เหรียญของหลวงปู่ตือนะพี่นะเกจิชื่อดังครับวัดเกษมสรนารามนะพี่นะเกจิชื่อดังครับลูกนะพี่เป็นหลานนะครับขออภัยพี่เป็นหลานครับหลานแท้ๆครับของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ รุ่นเนี้ยครับ แช่น้ำมันเสือครับก็น้ำมันเสือก็นะครับพี่นะ หลวงพ่อท่านนะครับ ก็จะจานจะเจิมแบบนี้ครับเจิมน้ำมันเสือให้แบบนี้ครับก็พุทธคุณโดดเด่นทางด้านนะครับ ทางด้านเมตตาครับมหาอำนาจต่างๆ วันนี้มีทั้งหมด2องค์นะครับเหลือทั้งหมด2องค์แล้วนะครับ เอาไปองค์ละ300นะครับ รุ่นนี้ครับ องค์ละ300ครับต่อโค้ด9รอบด้วยครับแช่น้ำมันเสือครับยอดนิยมเลยนะครับหลานของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับด้านหลังยันตะกอด้วยนะครับพี่นะองค์นี้ครับน้ำมันเยิ้มๆเลยนะครับผมจะเหลือน้ำมันเยิ้มๆนะครับ1องค์แล้วก็น้ำมันครับไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่แบบนี้ครับอีก1องค์แล้วแต่ความชอบครับพี่บางคนชอบน้ำมันเยิ้มๆนะครับเอาไปเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้ครับบางคนชอบแบบน้ำมันนะครับน้ำมันแบบนี้ครับไม่ค่อยเยิ้มมากนะพี่นะแล้วแต่ความชอบนะพี่นะองค์นี้น้ำมันแบบ นิดๆหน่อยๆแบบนี้ครับน้ำมันก็ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่นะพี่นะเอาไป300บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับหลังยันตะก้อนะพี่นะรุ่นนี้ครับคงกระพันชาตรีต่างๆดีนักแลนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงปู่นิ่มนะครับ เกจิชื่อดังวัดพุทธมงคลนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรุ่นนี้ครับนาแอดคาราบาวเป็นผู้จัดสร้างนะครับซีนเดิมจากวัดยังไม่ผ่านการแกะเลยนะครับมีทั้งหมด3องค์ครับก็นำไปลุ้นเนื้อเงินนะครับนำไปลุ้นเนื้อเงินด้วยตัวเองได้เลยแบบนี้นะครับผมมีทั้งหมด3ลุ้นนะครับอยากจะแกะให้ชมสัก1ลุ้นนะครับพี่ อยากจะแกะให้ชมสัก1ลุ้นเดี๋ยวผมแกะให้ชมเลยนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับเสมานะพี่นะ เหรียญเสมาของหลวงปู่นิ่มนะครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะพี่นะ เหรียญเสมาหลวงปู่นิ่มนะครับวัดนะครับพุทธมงคลนะครับนาแอดคาราบาวเป็นผู้จัดสร้างนะครับ พิธีปลุกเสกดีมากนะครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะพี่นะ ให้ชมสักหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมซีนเดิมจากวัดเลยนะครับ แน่นๆเลยนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงครับพี่เนื้อทองแดงครับแกะลุ้นได้เนื้อทองแดงหลังปูหนีบซับด้วยครับสายหลวงปู่นิ่มนะครับรุ่นเนี้ยครับซับยืนยงนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลข3234ครับเลขสวยครับพี่เลขสวยเลยครับแกะออกมาได้เลขสวยเลยครับพี่3234ครับ234ครับเลขเรียงเลยนะครับ เลขเรียงเลยครับ3ด้านหน้า4ด้านหลังครับเลขมงคลเลยครับเหรียญนี้ครับ ซับยืนยงนะครับทองเงินแบบนี้ครับปูหนีบซับด้านหลังครับด้านหน้าครับเป็นองค์หลวงปู่นิ่มนะพี่นะแล้วก็จะมีตาของนาแอดคาราบาวด้วยนะครับเอาไปเหรียญละ200บาทเท่านั้นครับมีให้ลุ้นทั้งหมด2ลุ้นนะครับ เหรียญละ200บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ครับของหลวงปู่นิ่มนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นรูปหล่อครับพี่รุ่นนี้ครับ ออกวัดสุทัศน์ปี 2555 ครับเกจิร่วมเสก300คณาจารย์ครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะเททองโบราณด้วยนะครับเอาไปองค์ละ500ครับพี่องค์นี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลข643นะครับ เลข643เลยครับเลขสวยเลยครับพี่เอาไปองค์ละ500นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ย้อนยุคปี15นะครับรุ่นนี้ออกปี55ครับออกในนามวัดสุทัศน์นะพี่นะพิธีใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็รายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อวันนะครับรุ่นสำริดผลรุ่นนี้น่าเก็บครับพี่ผมเปิดเป็นคู่โปรโมชั่นอยู่นะพี่นะปกติผมจะเปิดนะครับบานละ150นะครับตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ครับ1แถม1นะครับ1แถม1ครับรูปถ่ายหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นสำริดผลนะครับ มาพร้อมจีวรแล้วก็รูปถ่ายครับมีทั้งหมด4บานแบบนี้ครับก็ฝั่งละนะพี่นะฝั่งละคู่แบบนะพี่นะสวยเลยครับเอาไปคู่ละ150 บาทเท่านั้นครับคู่นี้ครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะรูปถ่ายสำริดผลรุ่นนี้จะออกในราวปี57นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาพระพิฆเนศนะครับรุ่นนี้ครับวัดทรงธรรมนะครับ วัดทรงธรรมจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้หลวงพ่อวันวัดคลองคูนปลุกเสกครับในปี 2555นะครับรุ่นนี้ครับ พระพิฆเนศครับเนื้อชนวนแบบนี้ครับ เนื้อชนวนนะครับหล่อโบราณแบบนี้ครับสวยเลยครับพี่รุ่นนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ครับ พระพิฆเนศครับรุ่นนี้ครับสวยครับวัดทรงธรรมจังหวัดพิจิตรนะพี่นะ องค์นี้เลข55ครับ องค์นี้ตอกเลขตอกปีนะพี่นะปี55นะครับรุ่นนี้ครับ สวยเลยครับองค์นี้ครับพระพิฆเนศครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเอาไปองค์ละ200 บาทพอครับองค์นี้ครับ องค์ละ200 บาทเท่านั้นนะครับเฉลี่ยให้เลยนะครับเหรียญพระพิฆเนศนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาพระปิดตารุ่นนี้ครับหายากมากนะครับผมแยกมาจากชุดนะครับเนื้อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพระปิดตาครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้ครับเนื้อทองแดงขัดเงาครับรายการนี้ต้องแยกมาจากเนื้อเงินครับเพราะเป็นชุดที่แถมมากับเนื้อเงินนะครับองค์นี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลข229ด้วยนะครับเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับปิดตาของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับองค์นี้ครับปี 2558นะครับรุ่นสร้างบารมีครับรุ่นนี้ครับนาเก็บเลยนะพี่นะปิดตาหลวงพ่อวันนะครับปิดตายันยุ่งนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็รายการต่อมาเหรียญนะครับงบน้ำอ้อยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับเขาจะเรียกว่าเหรียญพิมพ์จันลอยนะครับรุ่นนี้ครับ ออกในนามวัดหลงบนนะครับรุ่นนี้ครับวัดของหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ สวยนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับไม่ทันหลวงพ่อท่านเขียวท่านปลุกเสกนะพี่นะเป็นรุ่นสร้างพระอุโบสถปี47นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับน่าบูชาเลยนะครับเหรียญใหญ่ครับเหรียญใหญ่เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับรุ่นนี้ครับก็มีความเชื่อเกี่ยวกับทางด้านนะครับคุ้มกันภัยป้องกันภัยต่างๆแบบนี้นะครับพี่นะ แบ่งให้เหรียญละ300 บาทพอครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญงบน้ำอ้อยนะครับเหรียญละ300 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญเนี้ยครับแล้วก็รายการต่อมาเหรียญแมงมุมนะครับรุ่นเนี้ยครับของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณครับน่าสะสมเลยนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นเนี้ยครับหายากมากนะครับเหรียญแมงมุมขยุ่มทรัพย์นะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับเหรียญที่1ครับเหรียญเนี้ยเนื้อทองเหลืองครับพี่ แมงมุมขยุ่มทรัพย์นะครับ เป็นเครื่องรางครับพี่รุ่นเนี้ยครับเป็นเครื่องรางครับ แมงมุมขยุ่มทรัพย์นะพี่นะของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับสวยเลยครับรุ่นเนี้ยครับ แมงมุมขยุ่มทรัพย์นะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรเอาไป องค์ละ200 บาทพอครับองค์เนี้ยครับแมงมุมขยุ่มทรัพย์เนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงก็มีนะครับ เนื้อทองแดงมันปูก็เอาไป200 บาทพอครับเป็นเครื่องรางครับพี่เครื่องรางมงคลครับพกติดกระเป๋าแบบนี้ครับพกติดตัวครับก็โชคลาภนะครับต่างๆพกทรัพย์ดีนักแลนะพี่นะแมงมุมขยุ่มทรัพย์นะครับสวยเลยนะพี่นะหายากมากนะครับรุ่นเนี้ยครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญหมื่นยานนะครับหลวงปู่เถิงนะครับณตอนนี้ครับสายหลวงปู่ท่านร้อนแรงมากนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับครั้งที่แล้วมีท่านใดหาอยู่นะพี่นะมีเข้ามาแบ่งปันแล้วนะครับ มีเข้ามาไม่มากนะครับเหรียญหมื่นยันนะครับมาพร้อมกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมให้ด้วยครับพี่แบบนี้ครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับหมื่นยันหลวงปู่เถิงปี 2567นะครับเหรียญนี้ครับพี่ผิวสวยเลยครับ เหรียญนี้ครับผิวสวยเลยพี่นะเหรียญหลวงปู่เถิงนะครับรุ่นนี้ครับเกจิชื่อดังนะครับวัดบ้านอะไรครับ เป็นนะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับด้านหลังเสือเพ่นแบบนี้ครับอักขระหลายหมื่นยันแบบนี้ครับ รันเลขกำกับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับแบ่งให้เหรียญละ200นะครับเหรียญนี้ครับเหรียญหมื่นยันของหลวงปู่ท่านนะครับมีมาแบ่งปันไม่มากนะครับ มีมาแบ่งปันไม่มากครับเหรียญสวยครับชุดนี้ครับเหรียญของหลวงปู่ท่านน่าสะสมเลยนะครับปี67นะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโมวัดจันทนารามปี66นะครับรุ่นนี้ครับเนื้อทองระฆังนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นมหาเศรษฐีปี66นะครับบล็อกทองคำครับพี่คัดบล็อกสวยเลยนะครับบล็อกทองคำก็คือบล็อกที่เขาใช้ปั๊มนะครับรูปหล่อนะพี่นะทองคำนะครับ องค์นี้ครับสร้างน้อยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับแบ่งให้นะครับ องค์ละ350 บาทเท่านั้นครับเหลือยอดมาแบ่งปันไม่มากแล้วนะครับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามพิมพ์ย้อนยุคนะครับรุ่นนี้ครับไม่ทันหลวงพ่อโมท่านเสกแต่รุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นแล้วก็เกจิชื่อดังครับหลายคณาจารย์ร่วมเสกแล้วก็มีชนวนมวลสารครับหลักหมื่นกว่าชนิดนะครับหลอมลงไปอยู่ในรุ่นนี้ครับใช้แทนทันตัวหลวงพ่อกวยทันตัวหลวงพ่อโมได้เลยนะครับรุ่นนี้ครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อกวยปี 2567 เนื้ออัปปาก้าครับเหลือเหรียญสุดท้ายนะครับ เหลือเหรียญสุดท้ายครับเนื้ออัปปาก้าปี 2567 รุ่นศิษย์มีหลักนะครับ ศิษย์มีหลักปี 67 องค์นี้ออกปั๊มขยื่นด้วยครับพี่ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยเนื้ออัปปาก้าครับซีนเดิมๆจากวัดด้านหลังยันนะครับ ด้านหลังหลังหนุมานแบบนี้ครับบล็อกสายฝนนะครับแบ่งบูชาให้นะครับเหรียญละ400 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญเนี้ยครับพี่ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการแมงมุมนะครับขออภัยครับเป็นตะกรุดนะครับหนังปลากระเบนนะครับไตรมาส57หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับไตรมาส57หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นเนี้ยครับสวยเลยนะครับ ตะกรุดหนังปลากระเบนก็เกี่ยวกับทางด้านโชคลาภค้าขายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆครับเมตตามหาอุดต่างๆดีนักแลเลยนะครับหลวงพ่อนงท่านนะครับเป็นสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แบ่งบูชาให้นะครับดอกละ250 บาทเท่านั้นนะครับดอกเนี้ยครับแล้วก็รายการต่อมาชุดแบ่งปันนะครับชุดแบ่งปันแล้วพี่พระผงหลวงพ่อวันวัดคลองคูนองค์เนี้ยครับ พระผงหลวงพ่อวันนะครับเนื้อแร่เขาพนมพาปี50ยุคต้นนะครับด้านหลังครับเป็นหลังหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้ครับพี่อาจารย์ของนะพี่นะหลวงพ่อวันท่านนะครับเพราะว่าหลวงพ่อวันท่านนะครับร่ำเรียนสายหลวงพ่อเงินมาจากหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับหลวงพ่อโพวังหมาเน่าแบบนี้ครับ แบ่งให้นะพี่นะเอาไปเป็นคู่กับคู่นี้ครับเต่าโพกซับนะครับ คู่กับเต่าแบบนี้ครับ คู่กับพระผงเต่าเนื้อว่านฝังตะกรุดเงิน1ดอกแบบนี้ครับเอาไปคู่ละ150 บาทพอครับพี่ คู่ละ150 บาทเท่านั้นครับสวยครับชุดนี้ครับ องค์นี้น่าเก็บนะพี่เอาไปคู่ละ150 บาทพอครับ เป็นพระผงเต่าหลวงพ่อหวันกับพระผงนะพี่นะสองบารมีหลวงพ่อเงินหลวงพ่อหวันนะครับแล้วก็รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อนวโลหะหน้ากากเงินบริสุทธิ์ครับพี่เหรียญนี้ครับ ด้านหลังครับด้านหลังก็เป็นหลังนะครับยันกระจกสะท้อน8ทิศแบบนี้ครับสวยเลยนะครับมหาปราบนะครับหลวงปู่แสนปี62นะครับวัดบ้านหนองจิกนะครับเหรียญเนี้ยครับ เลข56ด้วยครับเลขสวยนะพี่นะ เลขสวยครับปี62เหรียญนี้ไม่มีกล่องครับเอาไปเหรียญละ250 บาทพอครับเนื้อนวะหน้ากากเงินครับพี่เหรียญเนี้ยครับนวะหน้ากากเงินนะพี่นะหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเต่านะครับนาลายนะพี่นะอวตารครับเป็นร่างก่อนอวตารแบบนี้ครับ เหรียญเต่านะครับรุ่น1นะครับรุ่นเนี้ยครับเจ้าสัวแสนล้านนะครับรุ่นเนี้ยครับสวยเลยนะพี่นะออกวัดโคกสูงนะครับออกวัดโคกสูงนะพี่นะพระครูนะพี่นะครูบานะครับสมไพวันนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับรุ่นเนี้ยครับ เอาไปเหรียญละ150นะครับเหรียญเนี้ยครับ เหรียญละ150 บาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับก็เกี่ยวกับทางด้านครับโชคลาภต่างๆกับเนี้ยพี่นะแล้วก็ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญเต่านาลายนะครับแล้วก็ต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับปี 2506 61นะ60ครับรุ่นนี้ครับขออภัยครับพี่รุ่นนี้ครับจะสร้างแค่แอคเดียวนะครับ สร้างแค่แอคเดียวครับปี 2560 สร้างแค่ฉากนี้ครับฉากเสกแหวนนะครับด้านหลังจีวรนะครับเลี่ยมเดิมๆจากวัดเอาไปบานละ300นะครับบานนี้ครับ รูปก็จะแกะมาจากกระดาษหนังแบบนี้ครับพี่บานละ300เท่านั้นนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับหลังจีวรครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครึ่งองค์ปี66นะครับยอดนิยมเลยนะครับหมดจากวัดไวมากครับพร้อมกันกับยันคู่ครับแบ่งให้บานละ300นะครับครึ่งองค์ปี66นะครับ ครึ่งองค์ปี66รุ่นศิษย์มีหลักนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูครับรุ่นนี้ครับ องค์ละ300นะพี่นะ แล้วก็ต่อมานะครับ ฉากทำน้ำมนต์ปี2566นะครับบานนี้ครับแบ่งให้บานละ200พอครับพี่ บานละ200ครับปี66หน้าเก็บครับปี66นะครับรุ่นนี้ครับถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของท่านเลยนะครับ แล้วก็ฉากต่อมาครับเสกแหวนนะครับปี66ก็ไปบานละ200พอครับเสกแหวน66บานละ200ครับพี่นะ แล้วก็62นะครับ62ก็มีนะครับรุ่นนี้ครับเป็นนะครับรูปถ่ายหลังตะวันย้อนยุค58นะครับลายน้ำนะครับลายเดียวกับปี58เลยแบบนี้ครับใช้แทน58ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังยันนาชาลีติอย่างเงี้ยครับดวงแก้วพระศิวลีนะครับแท้ดูง่ายเลยครับพี่เอาไปบานละ300นะครับบานนี้ครับรูปหลังตะวันปี62นะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาเหรียญมหาอำนาจหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ก็มีนะครับ เหรียญมหาอำนาจนะครับวันนี้ผมก็จะได้มาหลายๆเนื้อเลยนะครับก็จะมีรายการฝังพลอยฝังเพชรแบบนี้ครับ รายการฝังพลอยฝังเพชรแบบนี้ครับสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อกะไหลนะครับเหรียญเนื้อกะไหลทอง 2K แบบนี้ครับ กะไหลทอง 2K ครับด้านหลังราหูอมจันทร์นะครับเลข30นะครับของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญนี้ครับเอาไปเหรียญละ250บาทพอครับเหรียญมหาอำนาจนะครับ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับเกจิชื่อดังครับนครศรีธรรมราชรุ่นนี้ออกปี67นะครับเนื้อกะไหลทอง 2K ฝังเพชรแบบนี้ครับล้อมรอบองค์สังคติเลยนะครับฝังพลอยครับรุ่นนี้ครับ สวยนะพี่นะแล้วก็ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเดี๋ยวสักครู่นะครับ องค์นี้รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อนวะโลหะครับพี่เนื้อนวะโลหะขอบทองนะครับนวะโลหะขอบทองครับองค์นี้ฝังเพชรรอบสังคติเลยนะครับเป็นรายการกรรมการนะพี่นะองค์นี้ครับ องค์นี้เลข51ครับเลขสวยเลยนะครับ หลังราหูอมจันทร์เนื้อนวะโลหะเอาไป250บาทพอครับของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับรุ่นมหาอำนาจครับรายการนี้ครับ ฝังเพชรนะครับสวิตสวับเลยนะครับรุ่นนี้ครับ250บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เหรียญต่อมาเลยครับพี่เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อนะครับ ไทเทนะครับ เนื้อไทเทเนียมนะครับเหรียญสวยนะครับหลังราหูอมจันทร์องค์นี้เลข33ด้วยครับพี่ เลข33ด้วยครับเลขมงคลเลยนะครับองค์นี้เป็นชนวนไทเทนะพี่นะชนวนออกผิวรุ้งๆแบบนี้ครับชนวนผิวรุ้งนะครับเอาไป250บาทเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับ250บาทส่งฟรีครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับสวยครับเหรียญนี้ครับปี2567นะพี่นะ แล้วก็เหรียญสุดท้ายของหลวงปู่อิ่มครับเหรียญนี้ครับจะเป็นเนื้ออัปปากาซาตินนะครับ ขออภัยครับเหรียญทองแดงซาตินนะพี่นะองค์นี้ครับเหรียญเนื้อทองแดงซาตินเลข51ด้วยครับฝังเพชรแบบนี้ครับต่อโค้ด9รอบนะครับเหรียญสวยครับเอาไป250บาทเหมือนกันนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับวันนี้ได้เหรียญนะครับรวยมหาเศรษฐีเข้ามาแบ่งด้วยนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงปู่บุญมานะครับ สายเหนียวเมืองปราจีนบุรีนะครับปี67นะครับเหรียญนี้ครับเหรียญหลวงปู่บุญมาหลังพระพิฆเนศนะครับรุ่นนี้ครับรวยมหาเศรษฐีครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับเนื้อกะไหล่ทอง 2K นะครับรุ่นนี้ครับ กะไหล่ทอง 2K นะครับลงยาครับ เหรียญสวยครับเอาไปเหรียญละ250บาทเหมือนกันนะครับท่านใดปิดนะครับ2ท่านแรกนะผมให้แบบรุ่นเดิมไปนะครับรุ่นนี้ครับทีมงานเอกเมืองเหนือเป็นผู้สร้างนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อแจกศูนย์ด้วยครับพี่เนื้อแจกศูนย์จองนะครับ องค์ละ250บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับของหลวงปู่บุญมาเหมือนกันนะครับเอาไปแบบรุ่นเดิมเหมือนกันนะครับท่านใดปิดท่านแรกนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญหลวงปู่บุญมาครับ เหรียญหลวงปู่บุญมาครับผมแกะให้ชมสักหนึ่งองค์แล้วกันนะพี่นะผมยังไม่แกะเลยนะครับองค์นี้ครับทีมงานนะครับเอกเมืองเหนือนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่บุญมารุ่นเจริญพรนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับเดี๋ยวผมแกะรุ่นให้ชมนะครับ รุ่นนี้ครับ ปี67เหมือนกันนะครับเหรียญของหลวงปู่ท่านนะครับน่าเก็บเลยนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นเจริญพรนะครับองค์นี้ลงยาพื้นขาวนะครับรันเลขชัดเจนด้านหลังเป็นหลังคุดครับพี่ด้านหลังพญาครุฑนะครับองค์นี้เลข334ด้วยครับเลขสวยเลยนะครับด้านหลังพญาครุฑนะพี่นะปี2500รุ่นนี้ออกปี68นะพี่นะขออภัยครับ ออกปี68นะพี่นะเอาไปเหรียญละ250บาทครับของหลวงปู่บุญมานะครับรุ่นเจริญพรนะครับสายเหนียวเมืองปราจีนบุรีนะพี่นะ โอเคครับพี่วันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะพี่นะกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นนะครับ ส่งมาให้ผมนะครับทางช่องทางไลน์ได้เลยครับพี่ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ